สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับเลาะเป็นเลาะ channel รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับมื้อนี้พาพี่น้องเลาะมาเบิ่งงัวแดงงามๆนะครับเป็นอ่าเป็นงัวพัฒนานะครับเป็นงัวลูกผสมเนาะนะครับคอกนี้อยู่ที่บ้านอ้นบ้านอ้นตำบลต้องถามไอายแล้วผมก็ลืมแล้วล่ะ
ตำบลหัวเรือ
<laughs> เดี๋ยวเด้อ ก่อนอื่นสวัสดีไอายแล้วก่อนนะครับนี่เจ้าของคอกอยู่พอดีเลยสวัสดีครับไอาย
เออ แม่น
สวัสดีครับชื่อ
ครับ ซื้อของบ่ครับ
ชื่อแมนชื่อไอายชื่ออย่าง
ซื้อทองดีครับ
ชื่อท่องดีไอายท่องดี
เออ
อยู่บ้านอ้นเนาะ
บ่อยู่บ้านแสงเขตบ้านแสงครับ
อ๋อนี่ขึ้นบ้านแสงแล้วบ่เอาเมื่อกี้ผมอยู่บ้านแม่แต้มนั่นอยู่บ้านอ้น
แม่น บ่มันอันพื้นอันพื้นที่ที่ของบ้านอ้น้แต่ว่าบ้านทะเบียนบ้านอยู่บ้านแสงครับ
โอ โอ้แต่ว่าคอกนี่อยู่บ้านอ้นมาสั่นเถอะโอ้แต่ว่าไอายเป็นคนบ้านแสงเนาะ
แม่น แม่น
แสงนี่บ้านแสงใหญ่แม่นบ่โอ้บ้านแสงใหญ่
แม่น เออ
แสงใหญ่นี่มันขึ้นอำเภอม่วงบ่แม่นบ่
บ่อำเภอเราเสือกู่ครับ
โอ้แสงใหญ่ขึ้นเหล่าเสือโก้ก
ครับ
แต่บ้านอ้นนี่ขึ้นหัวเรือ
แม่น
อืม
บ้านแสงใหญ่ตำบลแพงใหญ่เราเสือกู่ครับ
อืมตำบลโอ้โอ้อันนั้นบ้านแสงใหญ่ตำบลแพงใหญ่อำเภอเหล่าเสือโก้กแต่ว่าอันนี้บ้านอ้นตำบลหัวเรือ
แม่น
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่ผ่านมานะครับเมื่อนี้บ่แวะบ่ได้นะครับเพราะว่าสีแดงมันแท่งตาพี่น้อง <laughs> สีแดงมันแท่งตามีแต่งัวแดงนะครับนี่นะครับนี่มีแต่งัวแดงจักโตครับอ้ายตอนนี้ที่เลี้ยงอยู่
เจ็ดตู
เจ็ดโตนี่หนึ่งอ้าวคือท้องโยดแท้นั่น
สมพานอะไรครับนั่น
สมผ่านแล้วบ่นี่
แม่นผ่านล่ะ
ผ่านผ่านจักรอบแล้วนี่
ผ่านสองรอบสามรอบล่ะสอง
สองรอบคือมาทองโยดแท้ปันงัวสิออกสิออกลูกแล้วนี่
บ่บ่มันจังสี่
งัวเฒ่าเนาะ
แม่น
จักปีละอ้ายนี่
โอ้หลายปีเลยแม่ของแม่รักนี่นี่
อะไร โอ้แม่คอกแม่หลักเลยแม่นบ่โอ้แม่คอกแม่หลักอายุมันแม่นเกือบสิบปีแล้วบ่
แม่น สิบปีพุ่นแล้ว
ไอเลี้ยงงัวมาจักปีแล้วนี่
โอ้ยหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วแม่นบ่
ตั้งแต่ ลูกบ่ทันเกิดจนลูกสาวเอ็ดปี
<laughs> จะลูกเศร้าเอ็ดปี
เออ
เออกสิมันเศร้าเศร้าเศร้าปีเศร้าเอ็ดปีพุ่นตอนเลี้ยงงัวมา
แม่น
อันนี้มันแม่รักเลยแต่เข้าเลยแม่นบ่นี่ป้า
แม่น
พี่น้องเบิ่งติล่ะนั่นอีกตัวนึงงามแห้งนั่นใหญ่แห้งงามแห้งสูงแห้งนี่ตัวนี้ซื้อเขามาบ่เอาเอาเอา
บ่มีซื้อมีแต่สมพันธุ์อยู่นี่เองเลย้
โอ นี่เป็นลูกคอก
แม่น
สมหลอดบ่ไอ้
สมหลอดก็มีสมโตก็มี
สมหลอดก็มีสมโตก็มีอีเขางงนี่
แม่อีนี่อีนี่สมสมโตนี่
สมโตนี่จักปีละไอ้นี่งัวจักปีอืองัวจักปี
อีนี่บ่ ว่าสิประมาณเจ็ดปีหกเจ็ดปี
เจ็ดปีมันได้จักลูกแล้วอยู่นั่นไอ้นี่
ตัวใด
นี่ละลูกมันจักโต
โอ้ย หาสี่หาลูกก็ดิ
สี่ห้าโตแล้วโอ
อื้ม
ยงามงามงาม
มันหันจังสี่ล่ะคนมาเบิงพอข่าวมาเบิงก็เป็นแนวนี่จังว่าเขาบ่ค่อยมักมันปานใด
โอ้ เออเออเออเอาตอนแพงๆนั่น
เขาให้ เก้าหมื่นห้า
เขาให้เก้าหมื่นห้า
บ่ขาย
วังสองปีกว่านี่เนาะ
แม่น
เขาให้เก้าหมื่นห้า
เสียดายมันบ่ขาย
เสียดายมันมันงามอีหลีนั่นล่ะ
เออ อยากได้แสนเอ็ด
อยากได้แสนเอ็ด ที่บ่ได้กันก็คือราคาบ่ได้กัน
แม่น
<laughs> ก็เลยบ่ได้ขาย
เออ
โอ้อันนี้ได้ลูกมันนะตัวไหนลูกมันนี่
นั่นนั่นตัวผูกเสือกนั่น
โอ้ตัวผู้เสือข้อไล่นั่นบ่
อีข้อ ขาวๆหันหน้ามาหาเฮานี่นี่อีมันยางนี่
โอ้โอ้นี่นี่โอ้ลูกมันจะปีแล้ว
โอ้บ่หันได้สมอยู่บ่หันหัวกะปีน้อยๆแม่นแม่สาวน้อย
โอ้ปีหน่อยๆบ่ทันได้สม แม่สาวน้อย บักเทิกน้อยนี่เด้ลูกตัวใด
นี่เลือกเถิกนะลูกตัวนี้
โอ้ลูกแม่เข้านี่
อืม
มันไม่ลูกเป็นสิบตัวแล้วบ่ตัวนี้
หัวสิบกว่าตัวเลยเด้
สิบกว่าตัวแล้วว้าคือเสือลูกสุปีเนาะเบิ่งส่งเนาะ
แม่น
ให้ลูกปีละตัวโอ้
ปีละลูก
งัวคำงัวคูนเนาะแนวนี้เนาะ
แม่น
เลี้ยงกันจนตายจากกันหมดละงัวแนวนี้
นี่ตัวมันเขาก็จะอยากซื้ออยู่บ่ขายนี่ตัวมันว่ามันคำคูณให้
ห่วย เนาะ โอ้มันคำมันคูนอยู่เนาะนี่เอาอีตัวเยี่ยวนี่เด้ลูกตัวใด
อีตัวเดียวลูกแม่มัน ขายแล้ว
ขายแล้ว
แม่น
โอ้ขายแม่มันไปแล้ว
แม่น
แม่มันสีแดงแป๊ดจังซี่บ่
แดงจังซี่ล่ะ
แดงจังซี่ล่ะ
เออ
ขายไปหลายปานใดแม่มัน
โอ้ยมันป่วย
อืมขายเป็นงัวป่วย
ขายเป็นงัวป่วย
แล้วตัวนี้ล่ะบ่มีผู้ใดมาเบิ่งเลยบ่ลูกมันนี่
นี่ล่ะเขาให้สามหมื่น
เขา
อันบางสองสามเดือนที่แล้วอยากได้สี่หมื่น
โอ้วังสอง วังสองสามเดือนที่แล้วเขาให้สามหมื่น
แม่นบางสองเดือนนี่ล่ะสองเดือนน้อยๆนี่คือ
ไอ้ทองดีอยากได้สี่หมื่น
แม่น มันบ่ได้ราคากันเขาไปถามเมียเขาเมียเขาเลยไปเอาแม่ลูกหม่องอื่น
มัน โอ้ เมียเขาอยากได้งัวแม่ลูก
แม่นเมียผู้ซื้อสิมาซื้อนำนั่น
โอ้เมียเมียเมียอยากได้แม่ลูกแต่ว่า ไอ้ผู้มาซื้อแล้วมามาเบิ่งงัวสาว
แม่น
แล้วก็ราคามันก็บ่ บ่ได้ที่เฮาต้องการเนาะ
แม่น
คือสองแม่นี่ไอ้ตั้งไว้แม่ละจักบาทนี่
สองแม่หันหน้ามานี่ตั้งไว้แม่ละสี่หมื่นนี่
เออ แม่ละสี่หมื่น
แม่น
มีคนมาถามอยู่ว่าไอ้ซุมื้อนี่
มีกะ ห่างๆแหล้วมีแต่ส่วนมากมีแต่พ่อค้าเอามีแต่อันสิเอาไปเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามันเขาจังกล้าซื้อนะ
เออเนาะเพราะว่ามันเป็นงัวงามเนาะ
อืม แม่นคันพ่อค้าเขาบ่ซื้อดอก
งัวงาม งัวงามงัวพัฒนาเขาก็เอาไปเอาไปเป็น
แม่น เพราะว่ามันเป็นราคาสูงแล้วราคาแพงแล้วพ่อค้าเขาไปขายตัวเขาบ่กล้าดอก
เออ แม่นก็เอาไปเป็นแม่พันธุ์นั่นแหละเนาะ
อืม อืมเอาไปเป็นแม่พันธุ์เลี้ยงเอาลูกมันหลายๆปี
อืมเพราะว่าโค้งมันดี
เออ
ไอ้เราตั้งไว้สี่หมื่นแต่ว่าเมื่อนั้นเขามาต่อสามหมื่นก็หมอท่านได้กันอยู่นะครับสาวน้อยนั่นเด้
น้อยๆนั่นบ่
เออ
น้อยๆจักที่ว่าจังไดแล้วมันลูกอีนั่นมันยังน้อยอยู่บ่ทันได้คุยราคากันลูกอีมันสิลูกอีแดงนั่นล่ะนั่น
โอ้ลูกลูกลูกอีแดงนี่บ่ โอ้ตัวนี้ไอ้ซื้อมาบ่
บ่บ่สมอยู่นี่
ลูกคอกคือกัน
แม่น
โอ้งัวลูกคอกอีกแล้วพี่น้อง ตะกี้ช่วงงัวแพงน่ะไอ้ได้ซื้อได้ขายน้ำเขาบ่
ได้ขายอยู่แล้วได้ซื้ออยู่แล้ว
ได้ซื้อ
แม่น
ซื้อแล้วก็ขาย
บ่บ่บ่ค่อยได้ซื้อมีแต่ขาย
โอ้มีแต่ขาย ตะกี้มันหลายกว่านี้บ่
สิบกว่าตัว
วังสองปีช่วงเป็นราคานั่นโอ้
แม่น
ได้ราคาดีอยู่บ่ช่วงนั้นไหน
สิบกว่าตัวกับตัวละสามหมื่นตัวละสี่หมื่นกว่านี่แหล้ว
โอ้สามหมื่นสี่หมื่นงวดจักปีสามสี่หมื่น
งัว เรื่องตัวกับท้อง ท้องสาว
โอ้ โอ้จังสันก็ถือว่า บ่แพง
แม่น
ช่วงมันแพงสุดๆนี่แหมช่วงสองปีกว่าที่ว่าเขาซื้อกัน
เออช่วงมันแพงสุดๆจนเจ็ดหกหมื่นห้าหมื่น
โอ้ได้ขายอยู่ตัวละห้าหกหมื่นอยู่
พุ่น แม่นแม่น อืม
ห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่นได้ขายอยู่
แม่น
แต่ว่า
ช่วงมันแพงอีหลี คักๆจนก็แสนกว่าผู้เดียว
อืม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 
แสนสองแสนเอ็ด
อืม ก็มีคนมาเบิ่งอยู่ห่างๆ
ยานี่ห่างเพราะว่ามันเป็นงัวเลี้ยงเอาลูกเลี้ยงเป็น
แต่ว่า
อันนั้นนะ
เออราคามันบ่ตรงกันว่าซั่นเถาะ
แม่น
แต่ว่าคันว่าสักจักตัวละสองหมื่นหน่อยๆนี่ไปแต่โดดแล้วได้งัวซุมนี่
ไปได้แล้วบ่ทันพอสองมือหรอก
เนาะ แม่น คันว่า สองหมื่นห้า สองหมื่นหก นี่ไปเลยเลยในไก่งัวซุมนี่นี่นี่
เออ ไปแล้ว แม่น
โอ้ยงามอีหลีพี่น้องนี่ ผสมหลอดแม่นบ่ แม่นบ่อ้ายผสมเทียมแม่นบ่
ฮะ แม่นแม่น
ผสมเทียม
สมเทียม
โตสมจริงก็มี
แม่น
เป็นอย่างก็ได้สมจริง
บางตัวสมเทียมบ่ผ่าน
โอ้สมเทียมมาผ่านก็เอาขึ้นทับ
แม่น
ทับอ่าตัวจริงอุ้ยอีแม่นั่นแม่
เอาตัวมาทับบาน
งัวบักใหญ่บักสูงหางลากดินเลยแม่
เออ มัน
หางงามอีหลีเนาะ
มันยาวเด้
เออลูกมันก็หางยาวคือกันได้ไอ้นี่
เออ
อีข้อไล่นี่ อู้อู้มันเป็นน้ำแนวมันตัวละเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันนี้ อันนี้แม่มันขายไปแล้วแม่มันบอกสำบายไอ้เราขายไปแล้ว ตัวนี้เราว่าสี่หมื่นได้พี่น้องต่อรองก็ได้อยู่ดอกไอ้เราก็บริกินข้าวคำเดียวดอก อืมคันมาหากันอีหลีคันอยากได้อีหลีนี่ นี่ สี่หมื่นราคาตั้งนะครับนี่ ตัวนึงก็สี่หมื่นคือกันตัวนั่น ตัวนี้ขึ้นแล้วรอบนึงแม่นบ่ไอ้
ใช่
ตัวแดงนี่ไหม
ตัวแดงสมแล้ว
โอ้สมแล้ว
แม่น
ตัวแดงนี่สมแล้วผสมตัวไหนไปจำได้ปะ
โอ้ยอีหยัง แจ็คคอตอีหยังได้จื้อซื้อบ่ได้มีใบมันอยู่
โอ้แจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอตเออแจ็คพอตค่าสมไหลมาไหน
อืม พันห้า
พันห้า แต่ว่าตัวตัวข้อไล่น่ะบ่ทันได้สวมบ่ทันได้ขึ้น
แม่น
อืมผมพยายามเดินไปเบิ่งหางมันแม่นั่น หางลากดินคือแม่คือกันหางยาวคือกัน
นี่ดี
หางยาวหางใหญ่นั่น โอ้ตัวนี้ผสมแล้วผสมแจ็คพอตพี่น้อง ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงเด้อไอ้แล้วว่าสี่หมื่น ก็สมมาพระควรนั่นแหละมันเป็นงัวงามงัวพัฒนา ผู้ใดอยากเอาไปทำเป็น งัวไล่เอฟมันก็ ถือว่าโค้งดีแล้วนะนะ ถ้าจะเป็นไล่เอฟเป็น เอฟ ห้านี่ก็อู้ออกมาจะเป็นเป็นเป็นงัวนอกเลยบ่ครบ ห้า เอฟ ครบ เอฟ ห้า คันไล่เอฟเป็นงัวบามันเลือดลอยมันก็สิใหญ่ซ้ำงัวนอกสั่งมาผุนแล้วนี่ตัวนี้ สี่หมื่น ต่อรองน้ำไอ้เราเอาเด้อ เบอร์โทรได้ไอ้
เบอร์โทรมีแต่เบอร์โทรแม่บ้านแล้วข่อยบ่มีโทรศัพท์อยู่
เบอร์โทรแม่บ้านเอาเดี๋ยวจะเขียนให้ผมผมจะเอาไปฝังให้
อืม
เนาะ สี่หมื่นตัวนี้ก็สี่หมื่นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยง อายุเป็นน้องกันหลายเดือนอยู่บอกก็อีตัวแดงตัวสมแล้วนะนะ
โอ้สูสีกันนั่นล่ะสิน้องเดือนสองเดือนนี่ล่ะ
สูสีกันเนาะ อืม ตัวแดงนี่ก็บ่ท่านขาย ตัวแม่ใหญ่มันนี่
แม่น
เลี้ยงงัวจังไดคือให้อ้วนให้พี่คืออ่า
ก็เลี้ยงธรรมดานี่แหละจังซี่
มีแต่โตสมบูรณ์สมบูรณ์นี่บ่
ตั้งแต่ ตั้งแต่กี้ให้กินห้ามอยู่ตอนราคามันดีๆเพิ่น
ตะกี้
แม่นอย่างนี้มันราคาบ่ดีบ่มีเงินซื้อให้มัน
ซื้อห้ามให้กิน แต่ยาหลาย
ก็หาหญ้าอัดหญ้านี่
โอ้อัดยาให้กินหลายๆเอา
แม่น
ปลูกหญ้าไว้หลายอยู่บ่ปลูกนะ
ปลูกก็ ไร่กว่าๆสองไร่นี่ล่ะก็หาหาไปน้ำหมองอื่นเรื่อย
ไร่กว่า พ่อกินอยู่บ่นี่ โอ้หาเอานี่เพราะว่าแถวนี้มัน
แม่ น้ำห้วยน้ำคันเทนา
น้ำน้ำคันแท่หน้าก็หลายน้ำห้วยก็หลายน้ำนี่เนาะน้ำข้างคลองนี่เนาะไอ้เนาะ
แม่น แม่น ก็ขอน้ำพี่น้องหมองอื่นแน่หน้าเพิ่นอยู่ทางอื่นก็ขอไปแก่เอา
โอ้ขอ อืม ซ้ำซ้ำไปตัดหญ้าให้คันแท่หน้าเขา
แม่น
ไปทำความสะอาดให้คันแน่คันแท่หน้าเขาเอาเนาะ นี่โอ้ปันอีตัวนี้ปันมาไหมพี่น้องนี่ปันมาไอ้แล้วว่าท่านขายนี่ งามอีหลีคันตะกี้เนาะ เอาเขาออกเนาะไอ้เนาะ
แม่น
คันเอาเขาออกไว้แต่น้อยนี่อุ้ยสุดยอดเลยงัวตัวนี้นะครับ
ตะกี้เขาก็ว่าอยู่ให้ไปจี้เขาว่านี่โตนมันงัวธรรมศาสตร์
อืม ปันมาเทศแล้วตัวนี้
อืม
เอาขอบคุณหลายๆไอ้
เอา
ผ้าเว้าผ้าเบิง นะครับผ้า เว้าประสบการณ์ตอนงัวแพงก็ได้ขาย
แม่น
ตอนงัวถูกกะ
ได้ขาย <laughs> ลังเทีย
ได้
อืมขัดสนมากก็ขาย
คัดสนมากก็ขาย
แม่น
แต่ใจจริงนั่น
บ่อยากขายแล้วแต่มันมีแนวบังคับก็ขาย
โอ้มีแนวบังคับก็ขาย เนาะ
อืมเมื่อ
สองสาวนี่ก็แนวบ่ท่านบังคับเนาะ
แม่นมื้อก่อนมื้อซืนนี่ก็ขายไป ตัวแม่สาวหน่อยนึงน้องตัวนี้อีกที่
อืม โอ้น้องตัวแดงนี่บ่
น้องคู่แดงนี่
ขายหลายปานใด
ขาย หมื่นสองเท่านั้น
งวดจักเดือน
งวบ โอ้ยสิปีพุ่นเดียว
โอ้สิบปีโอ
อืมมันหันบ่
้
งามปันซุ่มนี่ปันไดบ่ง่ายบ่เข้าตาเจ้าของ
โอ้ โอ้บ่เข้าตา
เออได้คัดออก
เออก็คือคัดชื่อออกว่าซั่นต่อ
แม่นคัดซื้อออก
คือตัวนี้เข้าตาอยู่บ่นั่นแม่สาวน้อยนั่นหันหน้ามานั่น
ต้น แม่สาวน้อยนี่บ่มันบ่ทันผ่านปานใดแล้วถ้า
บ่ทันผ่านบันไดราคาราคา
ราคามัน โอ้ยพ่อค้าเขาให้พอหมื่นอยู่บ่
บ่แล้วคันอายสิขายนี่แหม
บ่ทันว่าตี้ที่ตัวมันมีกินนุ่มอยู่
เอายังกินนมอยู่อีกบ่นี่
แม่น
เอาอายสิขายหลายบันไดนี่แม่สาวนี่เอาแม่น้อยนี่เอา นี่
โอ้ย บ่ทันว่ามันหรอกนี่ตัวมัน
โอ้บ่ท่านว่า
อืมให้มัน
มันก็บ่พอออกนมละบ่
หนวกหูแม่มันห้องเอื้อนนั่นติ
โอ้
<laughs> ผู้เอาลูกมันไปก็สิห้องเอื้อนติ
แล้วเลี้ยงงัวซุมืออยู่คอกนี่นี่ ให้มันหย่านมเอง
เออ
บ่มีบ่มีจับแยกจักตัว
บ่น
ให้มันเบื่อเอง
เบื่อเองมันได้น้องก็เบื่อเศร้า
ปุ้ยจนได้น้องพุ่น
นั่งตัวจนได้น้องก็จังเศร้านี่นี่นี่อีนี่
ใส่อีแดงนี่
อีข้อด่างอีเหลืองนั่น
โอ้ยอีข้ออีข้อด่าง
อืม
ลูกตัวนั้นนะ
ลูกตัวนั้นหัวกันให้เศร้าวางใดนี่
<laughs> เขาเอิ้นว่าเด็กโคงเนาะก็เป็นคนก็เอิ้นว่าเด็กโคงยังกินนมอยู่เนี่ยเบ้ยให้กินจนได้น้องพี่พี่น้องเบิ่งอันที่ไรมันกับพี่นั่นแหล้วคันสิเลี้ยงแนวนี้ว่า
เออ แม่น เลี้ยงธรรมชาติตัวบ่มีอาหารให้มันกิน
อืม มันได้กินนมแม่มันพ่อเพียงมันก็พี่มันก็สมบูรณ์มาแล้วงัวแต่ละโตนะครับนี่
ตะกี้เอาแยกอยู่แต่มันเป็นราคาพุ่น
เออ
เห็นตัวไหนพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งเขาตาเฮาก็เพิ่นมักตัวนั้น
เออ
ก็แยกออกไป
เอาก็แยกไว้ล่อเพื่อนเนาะ
แม่นแยกไว้รอเพิ่นซื้อหัวอาหารมันตุนไว้
อืม มันเป็นราคาเด้เนาะ
มันเป็นราคาเด้
สู้มือนี้บ่มีดอกหัวอาหาร
บ่มีตะกี้กะละมังเจ้ามันสิอันนี้เกียน
เอ๊ะ
น้ำเดินมีแต่กะละมังห้ำตะกี้
โอ้เอาให้กินนั่นวะ
แม่น เดี๋ยวนี้บ่มีพุ่นเอาไป เสี่ยงไว้ป่าหญ้าถมเบิดแล้ว
เอาเสียงไว้
บ่มีเงินซื้อให้มัน
แต่ก็สมบูรณ์อยู่อ้ายเลี้ยงว่าสมบูรณ์อยู่ดอกเพราะว่า
ธรรมชาติ
เออเขาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าเนาะ หญ้าธรรมชาติเท่าหลายปลูกไว้ก็
แม่น แม่น
พ่อได้ให้มันกินอยู่เลี้ยงวัวเจ็ดโตปลูกหญ้าสองไร่ สำคัญก็คือนี่แหละหญ้าธรรมชาติแนมไปเขียวปึ๊ดเลยนะครับบ้านนอกเฮา
ก็ไปเอาน้ำพี่น้ำหนองน้ำหน้าพี่น้องนี่
อืม เอาขอบคุณหลายๆอ้ายขอบคุณไอ้ทองดีเด้อนี่
เลาะไป อ่าครับครับครับ
อยู่บ้านอ้นเนาะหม่องนี่เนาะบ้านอ้นเนาะ
แม่นเขตบ้านอ้น
อยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งมาถามหาเอา อืมหรือว่า เอ่อมักสองตัวที่ไอ้แล้วเว้านี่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 เดี๋ยวผมสิฝังเบอร์โทรไว้ให้เด้อนะครับ ราคาสี่หมื่นนี่ลดได้ปะ
โอ้ยจะคุยกันมาหอด
เออจังคุยกันเอาจังโทรมาคุยกันเอา
อืม
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องนะครับพอกันคลิปใหม่เด้อนะครับมีความสุขทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ